Marker อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อ้าวทุกคนครับ ทุกคนดูคลิปนี้อยู่เหรอครับอ๋อ มองไม่เห็นเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับช่อง Number Future นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Find the Marker นะครับวันนี้เราจะมาตามหา marker กันต่อนะครับ เราจะมาตามหา marker ต่อนะครับเมื่อกี้บอกว่าตามเหอไม่ใช่ตามเหอตามหา เอ๊ะนี่มันดูอะไรเนี่ย เอ๊ะเฮ้ยนั่นมันตัว คุณพบ เหมือนเป็นแบบเหล็ก marker อะ ตรงนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะแถวนี้มีไหม ซอกหลืบซอกลับส่วนใหญ่จะมี ดัมมี่ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะดัมมี่ นายเดี๋ยวก่อน นั่น คุณพบ dummy marker เอ๊ะสวัสดีครับทุกคนกดใจให้พี่ปื้มเลยนะ บอกแล้วบอกอีกนะเนี่ย โอเค มารูนคืออะไรนี่เหมือนเป็นแบบ คุณพบ marker อะไรสักอย่างแล้วบนนี้ล่ะ น่าจะมี ตรงนี้ก็ เอ๊ะ โอเค เมื่อกี้นึกว่าแบบมันจะมีทางไป ที่เรามองไม่เห็น สรุปเราวาร์ปไปตรงไหนกันแน่เนี่ย จะออกเนี่ยจะออก จะออก
แป้งแดงแล้วปะ
ออก โอเคมี dummy สีอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ dummy marker วันนี้เอ้าแต่เก็บไม่ได้ เคยเก็บหรือไง เย้ ทุกคน ผมเจอมีขบวน tower อะไรสักอย่าง มีเหมือนมีแบบ
อันนี้หนูเอาออกมาใหม่กะทิเหรอ
ครับ วับ อีกเลี้ยวเนี่ย อึ๊บ ไป นี่คือ Trippy Marker ตรงนี้ผมว่ามันต้องมีอีกอะ ตรงไหนสักตรง มันน่าจะตรงไหนสักตรงนึงอะ มันไม่มีหรอ เสียดายตรงนี้ไม่มี โอเค ใครอะ เฮ้ย normal marker เหรอ มันเป็นแบบ normal ใช่ไหม normal normal เหรอ ไม่ใช่ว่า hard นะ hard นี่ผมว่าไม่ใช่อ่ะ อ้าวไม่ใช่มั้ยอ้าว สงสัยไม่มีอะไร เราไปหากันต่อเลย ตรงนี้เราดูไปยังไง น่าจะยังไม่ได้ดู หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่นี้ มีไข่ เฮ้ย อ้าวพวกนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมคนล่องหน Hello can where did it go แค่นี้เหรอ เฮ้ย บาย บายเพื่อน ไปละ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไหม ถ้าตรงนี้มีทางแสดงว่ามันต้องมีทางไปได้ทางหนึ่ง นั่นก็คือทางนี้นั่นเอง อ้าว ไม่ใช่ ผิดทาง ผิดทาง เอ้ย ใครแอบเนียนอยู่ เป็น brown marker ก็คือเป็นสีน้ำตาล marker นั่นเอง แล้วตรงนี้เขาไม่ติดไฟหน่อยเหรอ มีเพื่อนแอบอยู่ ปั๊บปั๊บ เงบ แล้วมีตรงไหนอีกบ้างเนี่ย ใครซ่อนไม่เนียน โห โครงกระดูก อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ทำไมเหมือนผมเห็นอะไรลางๆ สักอย่าง ตรงไหนเรายังไม่ได้สำรวจไปสำรวจเลยตอนเนี้ย ไปสำรวจ เห็นข้างในนี้มีตัวหนึ่งผมเอายังอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยผมเอายัง เอาแล้วใช่ไหมโอเคแสดงว่าใน tower นี้เราเคยและ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน โอเค ข้างบนนี้มีตัวหนึ่ง เฮ้ยเพื่อน baby marker ตรงนี้ไม่มีอะไรแฮะ แล้วบ้านนี้ล่ะ ข้างบนล่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะ ปีนขึ้นไปดู จึงนอนมีใครไหมโอ้ สงสัยบ้านนี้ น่าจะยังไม่มีใช่ไหม มั้ง โอ้ยังไม่มี ใช่ไม่มี เขาน่าจะซ่อนอะไรไว้ใต้เตียงแน่นอนหรือว่าตรงไหนสักที่หนึ่ง คุณเดี๋ยวนะคุณ มาร์เกอร์โอ้โหเป็นยูทูบเบอร์ มาร์เกอร์ ไป ไป บ้านนี้มีใครอยู่บ้าง บ้านนี้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ บ้านนี้ไม่มีใคร เหลืออีกสองหลังเหลือบ้านอีกสองหลัง เดี๋ยวนะ นี่มัน Dream Marker ฮะ Dream พี่ดีม พี่ดีมเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเป็นไรไหม ฮามาก เมื่อปีน เฮ้ย เฮ้ย คุณคือวิญญาณเหรอ มาร์เกอร์วิญญาณ วิญญาณมาร์เกอร์นั่นเอง เอ๊ะ อ๋อนึกว่ามีตัวอะไร เฮ้ย ล่องหนอยู่อ่ะเมื่อกี้ ล่องหนอยู่หยิบไม่ได้ด้วย มีตรงไหนอีกไหมนะ นี่เราสำรวจมาทุกที่แล้วนะ เกือบทุกที่ ไหน ขอดูก่อน ขอดูเป็นรอบๆก่อนว่าโซนไหนยังไม่ได้ หา ทุกโซนยกเว้นโซนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาโซนนู้น โซนนี้ แล้วก็ไปหาโซนนู้น สองโซนที่ผมพูดเมื่อกี้นั้น ก็คือโซนเดียวกัน ก็คือ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอะตรงนี้ แล้วนี่ล่ะ แล้วเขาจะมีเว้นไว้ทำไม นี่ไง ผมเห็นมันเหมือนมีเส้นๆอะ เนี่ย เดี๋ยวผมขีดให้ดู เนี่ยจริงๆครับทุกคน มันมีเส้นๆ แล้วทำไมผมไปไม่ได้อะเมื่อกี้ คือผมตกไง แต่ว่าผมยังไม่ไป โอ้ยมันไปไม่ถึงอะ มันเล่นยากอะ ฮึบ โอ้โห ฮึบ โอเค โอเค เฮ้ย ฮึบ มีที่ปีนไหม อ๋อ นี่อยู่นี่ เป็นบันไดเลย เป็นบันไดขึ้น มันไม่ใช่ทางเนี้ย เอ้ย ทางนี้เพื่อน ทางนี้ เฮ้ย กลัว กลัว จะตกทำไมเนี่ยผมจะตกทำเพื่ออะไร ผมจะตกทำเพื่อ โอ้ย จะตกทำเพื่ออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้น ทีนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปิ๊ฟฟิเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย พูดเร็วเกินผมอะ มันมีแบบอะไรตรงต้นไม้ไหม น่าจะมีนะ โอเค บาย